สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับมะนาวแซ่บใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ใน อี พี นี้เรามีเสื้อสาวอวบนะคะ เป็นเสื้อสาวอวบอวบน้อยนะคะ คุณลูกค้า ราคา แปดสิบ บาททั้งคลิปเลยนะคะ คุณลูกค้านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันค่ะ รายการที่หนึ่งค่ะ คุณลูกค้าดูตัวนี้นะ สวยมากเลย รายการที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวชมพู รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ สี่สิบหก ค่ะ ความยาว ยี่สิบเจ็ด นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้นะ สามารถพิมพ์รายการที่หนึ่งค่ะ รายการที่หนึ่ง แปดสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้ารายการที่หนึ่ง แปดสิบ บาทนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สอง คุณลูกค้า รายการที่สองนะคะ ตัวนี้นะ แขนเขาจะเป็นแขนประมาณแขนกิโมโนนะ คุณลูกค้า ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ค่ะ ยาว สามสิบเอ็ด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตโชว์นิดนึง เนี่ย ทรงเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แขนกิโมโนนะ คุณลูกค้านะ แขนเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะ คุณลูกค้า นี่คือด้านหลังนะคะ นี่ ก็ด้านหน้านะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่สองค่ะ แปดสิบ บาท รายการที่สอง แปดสิบ บาทนะคะ ต่อไปค่ะ คุณลูกค้าเป็นรายการที่สาม รายการที่สามนะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ ยาว สามสิบ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นเสื้อตัวยาวนะ คุณลูกค้าดูนาวใส่ ถ้าเป็นหุ่นแบบนาวใส่ก็จะประมาณนี้นะ นาวสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ แขนเป็นแขนสามส่วนค่ะ คุณลูกค้า ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่สาม รายการที่สาม แปดสิบ บาท รายการที่สาม แปดสิบ บาท ต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่ คุณลูกค้า รายการที่สี่ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ค่ะ แขนน้องเป็นแขนสามส่วนนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า ค่ะ นี่ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่สี่ แปดสิบ บาท รายการที่สี่ แปดสิบ บาท ตัวต่อไป รายการที่ห้าค่ะ คุณลูกค้า รายการที่ห้านะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ สี่สิบหก ค่ะ ยาว ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นเสื้อแขนยาวคุณลูกค้า ผ้าเขาจะเป็นผ้าเด้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าเด้งนะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ห้านะคะ แปดสิบ บาท รายการที่ห้า แปดสิบ บาท ต่อไป ต่อไป รายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้เป็นเสื้อยืดนะ รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ ความยาว ยี่สิบเจ็ด อก สี่สอง สี่สี่ ยาว ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่หกนะคะ รายการที่หก แปดสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้ารายการที่หก แปดสิบ บาท ตัวต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดค่ะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง คุณลูกค้า อก สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ แขนน้องเป็นแบบนี้ คุณลูกค้าผ้าเป็นผ้าเด้งนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่เจ็ด แปดสิบ บาท รายการที่เจ็ด แปดสิบ บาท ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะ ตัวนี้นะ รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ความยาว ยี่สิบห้า ค่ะ คุณลูกค้าเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย สี่สองสี่สี่ นะคะ ราคา แปดสิบ บาท ตัวนี้รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปด แปดสิบ บาท ต่อไปค่ะ รายการที่เก้า คุณลูกค้าตัวนี้ลายจุดเสื้อตัวยาวลายจุดนะคะ ผ้ายืดผ้าเด้งนะ อารมณ์แบบมินิเดรสเลยนะคะ แขนประมาณนี้นะ คุณลูกค้า ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่หกสี่แปด ค่ะ ยาว สามสิบสอง นะ อก สี่หกสี่แปด ยาว สามสิบสอง ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะ แปดสิบ บาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะ คุณลูกค้ารายการที่สิบนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อตัวยาวมินิเดรสนะ คุณลูกค้ารอบอก สี่หกสี่แปด ยาว สามสิบสี่ อก สี่หกสี่แปด ยาว สามสิบสี่ เป็นแขนสั้นแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่สิบ แปดสิบ บาท รายการที่สิบ แปดสิบ บาท ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รอบอกจะอยู่ที่ สามแปดสี่สิบ นะคะ คุณลูกค้า สามแปดสี่สิบ เป็นเสื้อตัวยาว ยาว สามสิบเอ็ด คุณลูกค้าลายดีลายสวยมาก แต่ตรงนี้ขออนุญาตแจ้งตำหนิน้องมีตำหนิด้านหลังเป็นรอยรูมดขนาดใหญ่เลยนะ นี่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 มีใครเห็นบ้างนะ มีสองจุดนะคะ ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ย ถ้าไม่สังเกตก็คือไม่เห็นนะ ขอคนที่รับได้นะ ตัวนี้ถ้าใครชอบนะคะ รอบอก สี่สิบ ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ตัวละ ห้าสิบ บาท รายการที่สิบเอ็ด ห้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้า ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ยาว ยี่สิบห้า ค่ะ อก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบห้า นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่สิบสอง เอาไป แปดสิบ บาท รายการที่สิบสอง แปดสิบ บาท ตรงคอเขาปรับได้นะ คุณลูกค้านะ ใส่เป็นแบบนี้ มีซิปนะคะ ปรับ ปรับสายตรง ปรับตรงคอได้ รายการที่สิบสอง แปดสิบ บาทนะคะ <coughs> ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบสามค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้เหมือนกันลายจุดสวยมากๆ ตัวนี้นะรอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ค่ะ อก สี่สอง สี่สี่ นะคะ ความยาวของน้องจะอยู่ที่ สามสิบ อก สี่สอง สี่สี่ ยาว สามสิบ ใครชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ สิบสาม แปดสิบ บาท รายการที่ สิบสาม แปดสิบ บาท ตัวต่อไป รายการที่ สิบสี่ ลายดีลายสวยมาก อก สี่หก สี่แปด อก สี่หก สี่แปด ยาว สามสิบสี่ ค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ สิบสี่ นะคะ รายการที่ สิบสี่ แปดสิบ บาท รายการที่ สิบสี่ แปดสิบ บาท ต่อไปต่อไปอ่ะ รายการที่ สิบห้า ค่ะ รายการที่ สิบห้า นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะ รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ค่ะ อก สี่สอง สี่สี่ แขนเป็นแขนห้าส่วนนะ คุณลูกค้า ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ คอเขาเป็นย่นๆอย่างนี้นะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ สิบห้า แปดสิบ บาท รายการที่ สิบห้า แปดสิบ บาท ต่อไปอ่ะ รายการที่ สิบหก คุณลูกค้า อก สี่สิบ สี่สิบสอง ยาว สามสิบเอ็ด อก สี่สิบ สี่สอง ยาว สามสิบเอ็ด ด้านหน้านะคะ มีเชือกผูกเปลี่ยนทรงเสื้อได้นะ ตัวนี้ถ้าใครชอบพิมพ์รายการที่ สิบหก นะคะ รายการที่ สิบหก แปดสิบ บาท รายการที่ สิบหก แปดสิบ บาท ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ สิบเจ็ด รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้เป็นแม่เสือสาวเลยนะคะ ตัวนี้รอบอก สามแปด สี่สิบ ค่ะ เป็นลายหน้าเสืออย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มี เพชรติดอยู่ด้านใน คุณลูกค้าด้านหลังเป็นซิปนะคะ แบบนี้นะ ด้านหน้านะคะ เป็นเสื้อแขนยาวนะ อก สามแปด สี่สิบ ยาว ยี่สิบหก ค่ะ ใครชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ สิบเจ็ด รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ รายการที่ สิบเจ็ด แปดสิบ บาท ตัวต่อไป ต่อไปเป็นรายการที่ สิบแปด คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาว ยี่สิบเก้า ด้านหน้านะคะ เป็นลายแบบนี้ลายสวยมาก กระดุมแนววินเทจเลยนะ คุณลูกค้านะ เนี่ย น่าสนใจนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้นะ โคเปียนะ ยี่ห้อเขานะ รายการที่ สิบแปด นะ ตัวนี้นะ ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ แปดสิบ บาท รายการที่ สิบแปด แปดสิบ บาทนะคะ ต่อไป ต่อไป รายการที่ สิบเก้า คุณลูกค้าค่ะ รายการที่ สิบเก้า ตัวนี้จะเป็นผ้าแบบว่าผ้าตีจีบเหรอ เขาเรียกผ้าอะไรล่ะ มันเป็นจีบๆอย่างนี้นะ นะอธิบายไม่ถูก อ่ะ รอบอก ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ คุณลูกค้า รอบอก ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ยาว ยี่สิบสาม นะคะ แขนเขาเป็นประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้า ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ สิบเก้า แปดสิบ บาท รายการที่ สิบเก้า แปดสิบ บาท ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบ รายการที่ ยี่สิบ นะคะ รายการสุดท้าย รอบอก สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ความยาว ยี่สิบเก้า ค่ะ อก สี่สอง สี่สี่ ยาว ยี่สิบเก้า ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ ยี่สิบ เอาไป แปดสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วก็ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือตัวที่นาวใส่ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบแปด นะคะ รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด ใส่ได้นะ คุณลูกค้า ใครชอบตัวนี้ก็ เอฟ มาได้เลยรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ละกันนะคะ ตัวนี้เอาไป ห้าสิบ บาทนะคะ อย่างด้านล่างก็จะยางตายนิดหน่อยนะ คุณลูกค้า แต่ว่าไม่มีปัญหาต่อการใช้งานเสื้อยังสวยอยู่เลยนะคะ ใครที่ชอบตัวที่นาวใส่นะคะ ก็สามารถ เอฟ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด มานะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ ทั้งหมดนะคะใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว คุณลูกค้าชอบตัวไหนนะคะ แจ้งเป็นรหัสสินค้ามาได้เลยนะคะ รายละเอียดการสั่งสินค้านาวจะปักไว้ใต้คลิปนี้ คุณลูกค้าจิ้มลิงก์ทักแชทมาได้เลยนะคะ ค่าส่งในกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินค่ะ ค่าส่งจะอยู่ที่ สี่สิบ บาท กรณีเก็บปลายทางค่าส่งเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ต้องการให้ส่งแบบไหนแจ้งแม่ค้ามาได้เลยคุณลูกค้า สินค้าตัวไหนที่ขายออกไปแล้วค่ะ นาวจะแจ้งรายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์นะ คุณลูกค้าอยากรู้ว่าสินค้ายังเหลือตัวไหนบ้างให้เข้าไปดูใต้คอมเมนต์นะคะ เสื้อทุกตัวของร้านมะนาวแซ่บเป็นเสื้อมือสองนะ ผ่านการซักรีดแล้วนะคะ คุณลูกค้า ผ่านการทำความสะอาดแล้วสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะ คุณลูกค้า ล็อตนี้นะ ทั้งล็อตเนี่ย นาวซักเครื่องนะ คุณลูกค้านะ มันอาจจะมีแบบร่องรอยการใช้งานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะไม่ได้สวยกริบใหม่กริบนะคะ เพราะว่าเป็นผ้ามือสองเนาะ แต่ทำความสะอาดแล้วจริงๆทุกตัวนะคะ ขอคุณลูกค้าที่รับได้เข้าใจในผ้ามือสองนะคะ ก่อนที่จะเอฟสินค้า โปรดทำความเข้าใจในผ้ามือสองก่อนเนาะนะ สำหรับวันนี้นะขออนุญาตลาไปก่อน คุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้นาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ